มันก็จะยื้อได้อยู่ วันเนี้ยจะยื้อได้อยู่เนี่ย ได้เป็นบางส่วน นะ ทีน่าก็จะยื้อเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เจ็บกระดองใจไหมล่ะ เนี่ย ลูกสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่เพื่อนดูนะ ลูกสวยๆ ทั้งนั้น หวานด้วย อร่อยด้วย เนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทีน่าพาทำ พามาดูหลังฟาร์ม ตรงนี้เป็นทางเดินสาธารณะค่ะเพื่อนๆ ที่เห็นลูกแดงๆ นี่คือพลัมป่า ทีน่าถ่ายคลิปเอาไว้ตอนนั้น มันดก มันดกมาก ดกจนแบบว่ามันเดินไม่ได้ นี่คือกิ่งเขา เอาให้ดู นี่คือกิ่งของพลัมป่า ที่ว่ามันเอนลงมาแล้วก็มันบล็อกทางเดิน ซึ่งทางเดินเนี่ยเป็นทางเดินสาธารณะที่ฟาร์มเขารับผิดชอบ โชคดีก็คือว่าคนเดินน่ะได้เดินสะดวก แต่โชคร้ายก็คือคนอย่างเราจะต้องมาเก็บพลัมอ่ะ อ่ะ ให้เพื่อนๆ ดูว่าพลัมมันไปไหน นี่ <laughs> ต้นพลัมที่เขาตัดออกมา นี่เพื่อนๆ มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ตัดทิ้ง สุกเต็มเลยนี่ เห็นไหม แต่มันเหี่ยวแล้ว ทีน่าเอาไม่ได้หรอก เนี่ย ที่เหลือๆ นี่ อ่ะ อยู่ตรงไหน เออ เห็นไหมล่ะ โดนตัดออกหมดแล้ว นี่มันหลอมมันแหลม เห็นไหมน่ะ กิ่งโดนตัดเหี้ยนเตียนหมดแล้ว ที่เหลือๆ นี่เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ที่เหลือๆ นี่มันก็จะอยู่สูงนิดนึงนะ ทีน่าก็จะยื้อเนี่ย เห็นไหมน่ะ เจ็บกระดองใจไหมล่ะ เนี่ย ลูกสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่เพื่อนดูนะ ลูกสวยๆ ทั้งนั้น หวานด้วย อร่อยด้วย เนี่ย มาดู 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 อ้าว สุกหมดแล้ว เราจะใช้วิทยายุทธประเภทไหนนี่ เพื่อนๆ ดูนั่นน่ะ อย่างหวานเลยเนี่ย เห็นไหม จะเอาอะไรมาตัด พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้จะเอาอะไรมาตัดดีไหมน่ะ ฮะ หวานมาก สุกหมดแล้ว อ่ะ เห็นไหม โอ้ มันก็จะยื้อได้อยู่ วันเนี้ยจะยื้อได้อยู่เนี่ย ได้เป็นบางส่วน โอ๊ย ตาย มาเสียดายแท้ มาบ่ทัน มาบ่ทัน มาเสียดายแท้ อันหม่องต่ำๆ น่ะ น่ะ ซูมให้เบิ่งหน่อย เห็นบ่น่ะ เหินฟ้าแท้แลอยู่ พุ้นน่ะ หลายคักหลายนะ ว่าสิเอาไปเฮ็ดแยม มันก็บ่ทันได้สุกดีดอก มันก็สิเปรี้ยวอยู่ แต่ว่ามันเก็บได้แล้วล่ะ เอาไปมันก็สิสุกพอดี เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนว่าสิหาวิธีใด สิหาวิธีใด โอ้ยเนาะ ตาหน่ายหลายยังวะ เบิ่ง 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 วิทยายุทธสิใช้ได้บ่มื้อน่ะ มาค่ะ ทีน่าสิเอากระต่ามาตรงเอา นี่ <laughs> สิเอากระต่ามาตรงเอาเด้อมื้อน่ะ สิได้บ่ นี่ โอ้ย คือบ่สูงแน่เนาะ ทีน่าเอ้ย มันคือเตี้ยแท้เนาะ มันคือเกิดมาเตี้ยแท้เนาะ เอ้ย เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เกิดมาเตี้ยก็เป็นซี่ละ เตี้ยตอม่อก็เป็นซี่ละ โอ้ย เน่าเบิด ข้างล่างนี่เน่าเบิด เก็บบ่ได้ดอกค่ะ คนเหยียบคนหยัง ก็ต้องเอาสูงๆ เนาะค่ะเนาะ เออ เอา ลองใหม่ โอ้ย คือสูง คือสูงแท้ล่ะ โอ้ เอาที่เอาได้ เอาที่เราเอาได้เนาะ หักกิ่งก็ได้นะเพื่อนๆ สุกแล้ว อันนั้นน่ะเอาไม่ได้ มันสูงเกิน เอา อันนี้เป็นมันหักแล้ว เราก็เอาได้อยู่ มันแก่แล้วไง มันก็สุกเนาะ อันไม่สุกเราก็เอาไปกิน เปรี้ยวๆ ร่วงเต็มเลยเนี่ย อันพวกนี้เดี๋ยวมันสุกแล้วเราค่อยมาเก็บเอาก็แล้วกัน แต่อันนั้นน่ะเสียดายน่ะ เห็นไหมน่ะ กิ่งก้าน โอ้ย ไม่ไหวหรอก เอาอันนี้ดีกว่า เอากิ่งนี้ดีกว่า ถ้าเราเอาไม่ได้ก็ไม่มีใครเอาได้หรอก เดี๋ยว ไม่เกินความสามารถของเราหรอก เชื่อสิ เดี๋ยวเราก็ใช้กรรไกรมาเอา กรรไกรตัดกิ่งมาตัดเอา อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะมาทำอย่างเงี้ย เชื่อสิ โอเคนะเพื่อนๆ เนี่ย ที่ได้ก็ ทีน่าก็ได้มาพอสมควรแล้วนะ เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย เห็นไหมน่ะ เนี่ย เนี่ย เยอะมาก เยอะเหลือเกิน โอเคนะคะเพื่อนๆ เนี่ยได้มาแล้ว แค่นี้ก็พอสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ